ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย เหมือนเช่นเคยนะฮะมาพบกับผมมิสเตอร์ไนท์เรนเจอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Subway Surf อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็มาสนุกนี่ฮะมาเล่นกันต่อเลยดีกว่าโอเค ก็ วิ่งหนีไอ้นี่เหมือนเดิมนะฮะ ไอ้นี่แหละไม่รู้ว่าใครไอ้นี่แหละเหมือนเดิม ชอบชอบอ๋อ ดีดีดีเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเพิ่งรู้เลยอะแบบ ในพวกในโทรศัพท์ทำไม่ได้อะแต่ในนี้ทำได้อะนะ เดี๋ยวให้ดูเลยเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลยนะ มาเลยมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ในโทรศัพท์ไม่สามารถทำได้นะฮะ นี่แหละแบบเนี้ยที่กระแทกแบบเนี้ยเนี่ยกระแทกแบบเนี้ย เนี่ยนะครับถ้ากระแทกอย่างเงี้ยในโทรศัพท์อะโดนเนี่ยโดนจับเรียบร้อยแล้วเสร็จเลยเนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยเสร็จเลยโอ้โทษโทษโทษขอไปอ่ะ ชอบไปกดโดนอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้เรื่องเลย นั่นไง โธ่ คนเล่นกาก็อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> มา <coughs> ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยสนสกอร์เท่าไหร่เล่นเอาสนุกนะครับผม อย่าเพิ่งมาแข่งกับคนอื่นครับแข่งกับตัวเองให้ได้ก่อนนะโชว์เป็นไงล่ะกดผิดเลยไปใช้ทำไมเนี่ยเปลืองไหมเนี่ยเปลืองดิ โธ่ โธ่โธ่ มาเลยมาเลยปุ๊บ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  โซ่ จะว่าในนี้บั๊กก็น่าจะมีนะแต่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ ครับผมเดี๋ยวเจออาจจะเจอก็ได้เล่นอยู่ๆอาจจะเจอเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวรู้เลย กระแทกหน่อย มันสะใจดีไม่ได้ทำนานนะฮะ โอ้โหโหโห โอ้ฟิวผิวก็มันผิวจะเขาโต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 โอ้ปัญญาอ่อนแล้ว แม่ เก็บเก็บ ตื้อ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  ผมจะไม่โกงเลยนะฮะจะเล่นด้วยขี้กากฝีมือตัวเองขี้มือของตัวเองนี่แหละครับ ก็หาภูมิใจในฝีมือตัวเองนะครับผมเพราะ อะไรอีกแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย โทษขออภัยครับแม่งเอ้ยแม่งชอบกดพลาดตลอดเลยต้องขออภัยด้วย โอ้โอ้นั่นไงเราโอ้ โธ่ เริ่มใหม่เลย สกอร์เก่ายังทำลายไม่ได้เลยปัดโถเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดู mission ก่อนเดี๋ยว เกต โอเคครับ อ๋อโอเค spin นะ อะไรบ้าง spin มีอะไรเอ้ย bug ปัดโทษอุ้ยเมื่อกี้เห็นเป้า bug บอกแล้วต้องเจอ bug เป็นไงล่ะโทษ bug จึ๊บจึ๊บจะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำ ยังใช้ได้อยู่นะ ตู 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 เกือบแล้วไอ้นี่ก็ตามเอ้ไม่หลุดสักทีฮะ โธ่ โธ่ ปะโถโอ้นั่นไงล่ะโอ้ย เล่นกากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเราเนี่ย ดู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  เอากินกินกินเข้าไปกิน วิ่งเข้าไปหนีตายตำรวจเดินดิน <laughs> ตำรวจนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไง มันเรียกว่าอะไรวะที่ทำงานเกี่ยวกับรถไฟอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะลืมอ่ะลืม แม่ ไม่พ้นอยู่แล้วนะไม่พ้นแน่นอน มันก็ตามทำไมมันไม่หลุดสักทีวะไอเนี่ย โอ้ยจ้าเฮ้อ โอ้จะโอ้จะอ๋อผิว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  แน่ เก็บตัวอีกนะอ่ะ อุ้ยไหนแม่ไหนเสียดายไม่ใช่ไหน NIGHT นะฮะไหนชื่ออุ้ยนั่นไงภาพมาก <laughs> ไอตามมันก็โดนเหมือนกันนะ ไอ้ดูซิ อัปเกรดอะไรบ้างเจ็ตแพ็คสักหน่อย เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอเยอะ อัปเกรดอย่างนั้นแหละฮะก็ผ่านเงินเล่น โอ้โหโอ้โห ผิวผิวผิวได้ผิวเลย ผิวตรงไหนเนี่ยตายบ่อยๆเจอ ปุ๊บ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  ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่องไม่สนเงินสนกล่อง ไอ้หนูนี่ไม่ธรรมดานะฮะกระโดดอยู่แล้วเปลี่ยนเลนได้เป็นไงแต่ชีวิตจริงมีใครทำได้ปะไม่มีไอ้หนูที่ทำได้นั่นไงพลามมากอีกแล้ว โอ้ย แม่ได้เงินเป็นทุก โอ้โห คราวนี้ก็คงหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับผมไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับอี